อีฟาร์ม ลำพูน อีฟาร์ม ลำพูนวันนี้นะครับเรามา ทำ เบียร์นะทำเบียร์ทานเอง ทดลองนะครับเป็นการทดลองเพราะว่าเห็นเพื่อนๆใน TikTok เขาแชร์ความรู้กัน นะครับบอกว่า เปลือกกล้วย ที่มันสุกฉ่ำแล้วเนี่ย ตรงเปลือกกล้วยนะฮะมันก็จะมียีสต์ธรรมชาติที่สามารถที่จะเอาไปทำ เบียร์ได้นะฮะ ก็เลยทดลองนะครับ เอากล้วยสุกฉ่ำมา นี่ฮะมาหมัก นี่เอามาหมัก อันนี้มันไม่มีน้ำเพราะว่าเราเทออกไปทำไวน์เอาไปทำเบียร์แล้วนะเอามาให้ดูเฉยๆ และนี่ก็คือ ขวดเบียร์ที่เราทำการทดลอง นี่มีแก๊สเกิดขึ้นแล้วเราใช้ถุงมือยางรัดตรงจุดนี้ มีน้ำขึ้นมาเลย ที่สำคัญคือมีแก๊ส จากที่เหี่ยวๆนี่คือ เบียร์ขวดแรกที่ฟาร์มได้ทำการทดลอง ตามแบบฉบับเพื่อนๆเขา บอกใน TikTok นะฮะ มีแก๊สเกิดขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแก๊สดีหรือแก๊สไม่ดี นี่เป็นเบียร์ขนมปังนะครับเป็นเบียร์ ขนมปังโดยใช้ยีสต์จากกล้วยสุก นะฮะจากกล้วยสุก แล้วเอาน้ำหมัก ยีสต์นะฮะจากกล้วยสุกมาทำเป็นเบียร์ อีกประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ กรองเอาน้ำ ออกมาดูซิว่ามันจะเป็นเบียร์ได้จริงหรือเปล่า เป็นการทดลอง นะฮะเป็นการทดลอง ตามแบบเพื่อนใน TikTok บอกมา เดี๋ยวได้ผลยังไงนะครับวันที่เราได้น้ำเบียร์ออกมาแล้วจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่ เบียร์ขวดแรก เบียร์ขนมปังที่ทำมาจากยีสต์ของกล้วยน้ำว้าสุก อีฟาร์ม ลำพูนจ้า